ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อที่ สามสิบ นะครับทุกท่านครับ เดี๋ยวข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่มีทริคเล็กน้อย เนื่องจากความรู้ก่อนหน้านี้ของเราคือเรารู้แล้วว่า Equilibrium of Particle นี้มันง่ายนะครับ มี sigma F มีค่าเท่ากับ ศูนย์ สาม component แค่นั้นเอง แต่ข้อนี้ดูซิว่ามีอะไรแปลกใหม่ดูบ้างนะครับ เขาว่าให้หาครับความสูงของเคเบิล เอ บี ที่นะครับที่แรงตึงเชือกของ เอ ซี กับ A เอ ซี กับ เอ ดี เนี่ยมีค่าแค่ครึ่งหนึ่งของ เอ บี เท่านั้น ก็แสดงว่าขนาดนะครับขนาดของแรง F เนี่ย เอฟ เอ ดี มีค่าเท่ากับ เอฟ เอ ซี ฮะและมีค่าเพียง เอฟ เอ บี ส่วน สอง เท่านั้นครับทุกท่าน one half นะครับ แล้วนะครับเขาบอกว่าให้หาแรงของแต่ละแรงที่ใช้ support ไอตัว ห้าสิบ กิโลกรัมนี้นะครับ ส่วนสูงที่ว่าก็คือส่วนสูง D อยู่ในลักษณะนี้ครับทุกท่านครับ เอาละวะ เราจะหา D ได้อย่างไร เราบอกว่าครับ เราเนี่ยถ้าเราต้องการหา D เนี่ยเราสามารถ apply รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ได้ครับ รูปสามเหลี่ยมรูปดังกล่าวเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่อยู่ในระนาบ แซด เอ็กซ์ รูปสามเหลี่ยมที่อยู่ในระนาบ แซด เอ็กซ์ ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับทุกท่าน นี่ออกมาเป็น D ส่วนนี่คือนะครับ ส่วนนี้คือความยาวของเส้นเชือกที่เป็นเส้นเชือก เอ บี ส่วนนี้ก็คือ หก ครับ เราบอกว่าถ้าเราหามุมเซตาตรงนี้ได้ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด เราจะได้ว่าไอ้ D เนี่ยนะครับ ไอ้ D เนี่ยขนาดของ D เนี่ยมีค่าเท่ากับหกคูณอยู่กับ tan เซตาครับทุกท่านครับ นี่เราใช้ geometric geometric หาว่า d เท่ากับ หก คูณกับ tan เซตาเราใช้ตรีโกณมิติในการหา แล้วไอ้เซตานี้จะหามาได้ยังไง ดูนะโจทย์ถามหา d นะครับ เซตานี้จะหามาได้ยังไง เราบอกว่าเฮ้ยเซตาเราไม่รู้หรอกว่าจะหาได้ยังไง แต่เรามีความรู้ว่าถ้าเกิดแรงในสองมิติในลักษณะนี้ ไอ้มุมเซตานี้มันก็ไม่ยากหรอก มันหาได้จากเซตามีค่าเท่ากับ arctan ครับ และไป arctan ของตัวไหนล่ะ เราบอกว่ามีอยู่สองตัวทุกท่านครับ arctan ของตัวไหน ไอการหาสมการของเรานี่ equilibrium of particle เนี่ยไม่มีแรงเส้นแรงที่เราไม่รู้อยู่สามแรงนะครับสามแรงสามารถหาแรงออกมาได้แน่นอน แสดงว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้ออกมาเป็น เอฟ เอ บี ครับทุกท่าน หากเราแตกขึ้นมาไกลมุมนะครับใช้ cos นะครับใกล้ไอ้ใกล้ cos ไกลไซน์เนี่ยเราจะสามารถแตกออกมาได้ลักษณะสองแบบซึ่งในลักษณะตอนนี้ถ้าเราแตกออกมามันก็จะกลายเป็น เอฟ เอ บี ในแนวแกน Z กับ เอฟ เอ บี ครับอยู่ในแนวแกน X ทุกท่านครับ การที่มันออกมาลักษณะดังกล่าวเราสามารถหามุมได้โดยหากทุกท่านยังจำได้และบอกว่าเซตามีค่าเท่ากับ arctan เอ บี ของลักษณะแกนดิ่งส่วนด้วย เอฟ เอ บี ของแนวราบก็ได้มุมเซตาออกมาแล้วค่อยย้อนกลับไปหา D โอเคไหมครับโอเคละแสดงว่างานแรกของเราเนี่ยเราต้องทำงานเดิมๆที่เราเคยทำก่อนนั่นก็คือการหา เอฟ เอ บี ให้ได้หากหา เอฟ เอ บี ได้เซตาก็ไม่ยากก็ย้อนกลับกลับไปหา D ได้โดยการใช้ตรีโกณมิติผสมกับนะครับผมการรวมแรงในสองมิติครับผมสองมิติในบทก่อนหน้านี้โอเคล่ะทำที่เราคุ้นเคยก่อนนะครับทุกท่านครับว่าเราจะทำยังไง ไม่มีอะไรทำเราก็พยายามสิ่งแรกที่เราพยายามทำก็คือพยายามหา mark แต่ละจุดครับทุกท่านเราจะให้จุด A เป็นจุดศูนย์ ศูนย์ข้อนี้ง่ายเนื่องจากมันมี trig เยอะเขาเลยให้จุด A เป็นจุดศูนย์ ศูนย์ให้เราแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราพยายามครับพยายามหาว่าไอ้พิกัดแต่ละตัวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ดู D ครับจุด D นะจุด D นะครับเราดู D อยู่แล้วเนาะ <laughs> จุด D เนี่ยวัดออกไปนะครับในลักษณะ x นี่ลบหกวัดขึ้นไปแกน z สามวัดออกมาแกน y บวกสองดังนั้นพิกัดคือเป็นลบหกบวกสองแล้วก็บวกสามนะครับดูลักษณะตัว C ครับตัว C วัดออกไปทิศทางแกน x ที่เป็นลบหกวัดออกไปทิศทางแกน y คือลบสองวัดขึ้นไปสามเลยกลายเป็นลบหกครับทุกท่านลบสองแล้วก็สามครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับงานของเราเราก็เลยเขียนครับผม force vector เอฟ เอ บี นั้นมีค่าเท่ากับขนาดของ เอฟ เอ บี ครับที่อยู่ในแนวแกน x และก็ออกมาในรูปของ i ไปบวกครับ เอฟ เอ บี F เอฟ เอ บี ที่อยู่ในรูปแกน z และออกมาเป็น k ครับทุกท่านอ่าออกมาเป็น k โอเคเนาะมีอยู่สองแกนติดไว้ก่อนเดี๋ยวเราได้พวกขนาดของ เอฟ เอ บี เสร็จค่อยย้อนกลับไปนะครับไม่มีปัญหาไปดูตัวต่อมาคือ เอฟ เอ ซี ครับ เอฟ เอ ซี หาได้จากอะไร เอฟ เอ ซี นั้นคือขนาดของ เอฟ เอ ซี คูณอยู่กับ Unit Vector ขนาดของเขาโจทย์บอกมาว่ามีค่าเท่ากับขนาดของ เอ บี ส่วนสองนะอ่าขนาดของ เอ บี ส่วนสอง และไปคูณอยู่กับ Unit Vector เอาจุดปลายลบจุดต้น จุดปลายอยู่ที่จุดของเราแล้วคือจุด C จุดต้นอยู่ที่จุด A ดังนั้นเอาพิกัดอะไรก็ตามลบศูนย์ได้ตัวนั่นเลย ขออนุญาตไม่เขียนเดี๋ยวมันจะลบ เลยกลายเป็นลบ หก ไอ ลบ สอง เจ และก็บวก สาม กับตัว K ขออนุญาตไม่ใส่หมวกนะครับ ขอเห็นว่าเป็นตัวหนา เห็นว่าเป็นตัวหนาแล้วกันนะครับ แล้วก็รูทครับทุกท่านครับ รูทของอะไร ก็บอกว่าของลบหกยกกำลังสองนั่นแหละ ของลบสองยกกำลังสองแล้วไปบวกกับสามกำลังสอง เสร็จออกมาจะมีค่าเท่ากันกับคูณเข้าไปครับทุกท่าน ออกมาเป็นลบสามส่วนเจ็ดนะครับ ไอ้หกยกกำลังสองเป็นสามสิบหกบวกสี่ยกกำลังสองเป็นสี่สิบบวกสามกำลังสองเนี่ยเป็นสี่สิบเก้าถอดรูปมาเป็นเจ็ดนะครับ และก็คูณหนึ่งส่วนสองเข้าไป เลยกลายเป็นลบสามส่วน เจ็ด ไอ ครับ ลบหนึ่งส่วน เจ็ด เจ ส่วนนี้ก็บวกสามส่วนสิบสี่พิกัดในตัว K อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่า ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องไปคูณอยู่กับ เอฟ เอ บี คูณอยู่กับ เอฟ เอ บี อ่าเดี๋ยวผมลบเขียน เอฟ เอ บี ลงไปดีกว่า เอฟ เอ บี เอฟ เอ บี และก็ เอฟ เอ บี อ่ะ I J K ครับทุกท่านครับ ลักษณะเดียวกัน ลักษณะเดียวกันกับสิ่งที่เรียกว่า เอฟ เอ ดี คุณหนู เอฟ เอ ดี นั้นมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอฟ เอ ดี ก็มีค่าเท่ากันกับครับ ขนาดของ เอฟ เอ ดี โจทย์บอกมามันคือขนาดของ เอฟ เอ บี ส่วนสอง ไปคูณอยู่กับ Unit Vector Unit Vector ก็คือนะครับ Position Vector หารด้วยขนาดของเขา Position Vector ของเราก็เหมือนเดิมก็คือเป็นลบ หก ไอ ครับ บวก สอง เจ ครับ บวก สาม เค ส่วนตัวนี้ตัวเท่าเดิมเลยก็คือ เจ็ด ละกัน ผมไม่เขียนรูทละกันนะ โอเคครับ เสร็จสับนะครับ เราก็เลยคูณ ไอ เอฟ เอ บี ส่วนสองเข้าไป ออกมามีค่าเท่ากับลบสามส่วนเจ็ด เอฟ เอ บี ในพิกัด I และก็ไปบวกสอง อ่า ไปบวกหนึ่งส่วนเจ็ด เอฟ เอ บี ในพิกัด J แล้วก็ไปบวกกับสามส่วนสิบสี่ครับ เอฟ เอ บี ในพิกัด K นี่คือค่าของ เอฟ เอ ดี อีกตัวหนึ่งอย่าลืมเขาล่ะครับว่า มันมีแรงเนื่องจากน้ำหนัก แรงเนื่องจากน้ำหนักนี้ก็คือเป็นแรงของกระถางดอกไม้ มีค่าเท่ากันกับ ห้าสิบ กิโลกรัม ห้าสิบ กิโลกรัมแปลงเป็นนิวตันก็คูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง เข้าไป พิกัดของเขาดิ่งลงมาด้านล่าง นั่นก็คือลบ K ตัวนี้เลยกลายเป็นลบ สี่ร้อยเก้าสิบ ครับ สี่ร้อยเก้าสิบจุดห้า K นิวตัน โอเคละ นี่คือตัว W เพื่อต้องการหาเห็นไหม เพื่อต้องการหา เอฟ เอ บี เพื่อย้อนกลับไปหา D เราเลยบอกว่า ถ้าตัวนี้มันสมดุลกันจริงๆเนี่ยซิกมา F มันต้องมีค่าเท่ากับศูนย์นะคุณ การที่ซิกมา F มีค่าเท่ากับศูนย์งั้นแสดงว่า เอฟ เอ บี ไปบวกกับ เอฟ เอ ซี ไปบวกกับ เอฟ เอ ดี ไปบวกกับ W ต้องออกมามีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยพยายามคิดไปทีละ component ทีละ component ถ้ามันเท่ากับศูนย์จริงซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นะครับซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ก็ต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ก็บอกว่าดังนั้น component หน้า x component หน้าสัมประสิทธิ์หน้า i เอามารวมกันต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ เอฟ เอ บี เอ็กซ์ ไปลบกับสามส่วนเจ็ด เอฟ เอ บี ไป ลบกับอีกนะครับสามส่วนเจ็ด เอฟ เอ บี สามส่วนเจ็ดแรกมาจาก เอฟ เอ ซี สามส่วนเจ็ดตัวที่สองมาจาก เอฟ เอ ดี และก็มีค่าเท่ากันกับศูนย์ คำตอบของเราจะออกมาฮะตัวแรกที่เราอยากได้ก็คือว่าไอ้ F นะครับ เอฟ เอ บี ที่อยู่ในพิกัดแกน x เนี่ยมีค่าเท่ากันกับครับ ย้ายข้างสมการออกมาจะออกมาเป็นหกส่วนเจ็ดขนาดของ เอฟ เอ บี ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนใจล่มๆใจล่มๆครับได้ออกมาแล้วหนึ่งตัว โอเคครับระบายสีนะครับเพื่อความมั่นใจโอเค ตัวต่อมาครับตัวต่อมาบอกว่าเฮ้ยถ้ามันสมดุลกันจริงๆนะคุณแสดงว่าซิกมา F sub y ก็ต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์เหมือนกัน ก็เลยบอกว่าซิกมา F อ่ะซิกมา F sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ดังนั้นครับ sub y มีสองตัวเองก็คือลบหนึ่งส่วนเจ็ดกับบวกหนึ่งส่วนเจ็ดของ F มาจาก เอฟ เอ ซี และมาจาก เอฟ เอ ดี ก็คือว่า ลบหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับ เอฟ เอ บี ไปบวกกับหนึ่งส่วนเจ็ด เอฟ เอ บี มีค่าเท่ากันกับศูนย์ข้อนี้ไม่ให้อะไรเราเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยแต่เขียนไว้แต่เขียนไว้นะครับเขียนไว้ให้ดูเก๋ๆไก๋ๆนะครับเก๋ไก๋สไลเดอร์นะโฆษณาช่องให้เขาอีกนะครับ โอเคตัวต่อมาที่เราอยากรู้จักก็คือว่าซิกมา F sub z มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ซิกมา sub z มีค่าเท่ากันกับศูนย์ก็คือ component หน้า k ออกมาต้องมีค่ารวมกันเสร็จสับมีค่าเท่ากันกับศูนย์ ดังนั้นตัวนี้ก็ออกมากลายเป็น F ครับ เอฟ เอ บี ที่อยู่ในพิกัดแกน Z ผมขอซูมเข้าไปเลยได้เนาะนะครับ ซูมเข้าไป เอฟ เอ บี ที่อยู่ในแนวแกน Z ไปบวกครับสามส่วนสิบสี่ เอฟ เอ บี ซึ่งมาจาก เอฟ เอ เอ ซี เอฟ เอ ดี ก็มีบวกสามส่วนสิบสี่ เอฟ เอ บี และก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน แนวเดียวกันก็คือตัว W น้ำหนัก ที่เกิดจากไอตัว กระถางดอกไม้ให้คุณตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็กลายเป็นบวกสามส่วนสิบสี่ เอฟ เอ บี แล้วก็ไปบวกสามส่วนสิบสี่ เอฟ เอ บี อย่าลืมล่ะ ต้องไปลบกับ สี่ร้อยเก้าสิบจุดห้า มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ดังนั้นตัวนี้เมื่อย้ายข้างสมการเสร็จสรรพ เราก็ได้ออกมาว่า เฮ้ย ไอตัว เอฟ เอ บี นะครับ F เอฟ เอ บี ที่อยู่ในพิกัดแกน Z นี้จะมีค่าเท่ากันกับครับ จะมีค่าเท่ากันกับ สี่ร้อยเก้าสิบจุดห้า ครับผม แล้วก็ไปลบกับสามส่วนเจ็ด เอฟ เอ บี ฐานเนาะสามส่วนสิบสี่บวกสามส่วนสิบสี่เหลือสามส่วนเจ็ด เอฟ เอ บี เรามีอยู่สองตัวฮะ เรามีอยู่สองตัว คือ เอฟ เอ บี เอ็กซ์ กับ เอฟ เอ บี แซด มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอาล่ะก่อนที่ไปหา D เราหาให้แต่ละตัวก่อนไหมว่า เฮ้ย ไอแต่ละตัวนั้นมีแรงตึงเชือก อ่า มีแรงในเส้นเชือกในแต่ละเส้นเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็แสดงว่าการที่เราจะหาขนาดของแรงแต่ละแรงได้นั้น เราต้องรู้ว่า เอฟ เอ บี แท้จริงแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพื่อจะเอาไปแทนค่าตามที่โจทย์บอกมาว่าไอ้ เอฟ เอ ขนาดของ เอฟ เอ ดี ขนาดของ เอฟ เอ ซี นั้นมีค่าเท่ากับ เอฟ เอ บี ส่วนสอง โอเคนะครับ ดังนั้นครับทุกท่าน เรามีสมการอยู่แล้วว่าถ้าแรงเนี่ยมันอยู่ในระนาบอยู่สองแกน เราบอกว่าไอ้ตัวแรงลัพธ์เนี่ย เอฟ เอ บี นั้น เอฟ เอ บี นะครับ ตัวแรงลัพธ์ เอฟ เอ บี ขนาดยกกำลังสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับตัว component เอฟ เอ บี ในแกน x ยกกำลังสองบวกกับ เอฟ เอ บี ในแนวแกน z ยกกำลังสองครับทุกท่านครับอ่ะนะอ่าการรวมแรงไงนะครับในสองมิติ ทุกท่านก็แทนค่าลงไปครับ ว่ามันก็จะมีค่าเท่ากันกับไอตัว เอฟ เอ บี คือหกส่วนเจ็ด เอฟ เอ บี ยกกำลังสองไปบวกอยู่กับครับ สี่ร้อยเก้าสิบจุดห้า ลบสามส่วนเจ็ด เอฟ เอ บี ยกกำลังสองครับ เสร็จสับแก้ เอฟ เอ บี ออกมาจะได้ว่า ท้ายที่สุดแล้ว เอฟ เอ บี นั้น เอฟ เอ บี ที่เราต้องการจะมีค่าเท่ากันกับ ห้าร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า นิวตัน เหมือนเดิมนะครับ ไม่กด เอ่อ ไม่กดเครื่องคิดเลขให้ดูนะนะครับ หรือจะมีค่าประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตัน เมื่อได้ว่า เอฟ เอ บี มีค่าเท่ากับเท่านี้แล้ว ตัวต่อมาก็ไม่ยากเลยครับ ก็ว่า เอฟ เอ ซี ก็มีค่าเท่ากับ เอฟ เอ ดี ก็มีค่าเท่ากับ เอฟ เอ บี นะครับ เอฟ เอ บี ส่วนสอง และก็จะมีค่าประมาณครับ สองร้อยหกสิบ นิวตัน เท่านั้นเย่พอครับเราได้มาแล้วแรงในระเส้นเชือกแต่โจทย์ต้องการถามหาคือเขาต้องการถามหาว่าแล้วสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วไอ้ D เนี่ยระยะทาง D เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราได้ เอฟ เอ บี เอ็กซ์ เอฟ เอ บี วาย ออกมาแล้วนะครับเนื่องจากครับเราหา เอฟ เอ บี เสร็จเราก็ได้ว่าแล้วไอ้ เอฟ เอ บี เอ็กซ์ เอฟ เอ บี วาย นี้มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอา เอฟ เอ บี ไปแทนค่าครับก็จะได้ว่า ไอ้ เอฟ เอ บี ในลักษณะแกน x นั้นมีค่าเท่ากับหกส่วนเจ็ดครับของ เอฟ เอ บี แล้วแทนค่าออกมาจะได้ออกมาเป็น สี่สี่ห้าจุดสามสาม นิวตันครับ ส่วนไอ้ เอฟ เอ บี ในลักษณะในแนวแกน Z นั้นมันคือครับ สี่ร้อยเก้าสิบจุดห้า ลบกับสามส่วนเจ็ดครับ เอฟ เอ บี เอาห้าร้อยยี่สิบไปแทนค่าอ่ะเอา ห้าร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า ไปแทนค่าก็ได้อย่าเพิ่งปัดนะครับก็มีค่าเท่ากับ สองร้อยหกสิบเจ็ด ครับ จุดเจ็ดสาม โอเคละ เมื่อได้ เอฟ เอ บี เอ็กซ์ กับ เอฟ เอ บี แซด แล้วเพื่อต้องการหา D เลยต้องหามุมเซตาออกมา ไอ้มุมเซตานั้นเกิดจากนะครับ เซตาเกิดจาก arctan จำได้ไหมที่สรุปให้ก่อนหน้านี้ก็คือ arctan ในแนวแกนนะครับในแนวแกน Z ส่วนด้วยแนวแกน x ก็คือ สองหกเจ็ดจุดเจ็ดสาม ส่วนด้วย สี่สี่ห้าจุดสามสาม ได้เซตาออกมาแล้วมีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ด องศาครับทุกท่านครับ เมื่อได้ออกมาเป็น สามสิบเอ็ด องศาแล้วตัวที่เราต้องการนั้นก็คงไม่ยากแล้วล่ะครับ สิ่งที่เราต้องการนั้นก็คือ D D มีค่าเท่ากันกับนะครับ D มีค่าเท่ากันกับ ตัว D นี้มีค่าเท่ากันกับครับหกคูณอยู่กับแทนสามสิบเอ็ดองศา หกคูณอยู่กับแทนสามสิบ เอ็ด องศาออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับครับ สามจุดหกหนึ่ง เมตรครับทุกท่านครับอ่า เพราะพอหอมปากหอมคอนะครับข้อนี้ครับ พอหอมปากหอมคอได้เห็นทริคอะไรหลายๆอย่างเอามารวมกันอย่างนี้สิครับถึงเรียกว่า ถึงเรียกว่าการใช้ข้อมูลของเราให้ครบทุกอย่างนะครับผมจากบทเมื่อกี้ด้วยและมาถึงบทนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับข้อที่สามสิบนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันต่อไปในคลิปวิดีโอเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับอ่า ข้อนี้เดี๋ยวไปเจออีกสักไม่มั่นใจว่าอีกข้อหนึ่งหรือไม่กี่ข้อนะครับแต่ถ้าข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยเนาะเดี๋ยวเอกสารเราจะอัพลงให้เรื่อยๆนะครับอัพลงให้เรื่อยๆแล้วเจอกันครับผมสำหรับข้อนี้ข้อที่สามสิบสวัสดีครับ